สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้พี่หมอจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ไปส่องความคิดความรู้สึกของคนที่คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่ในใจ คนที่คุณยังไม่ลืม คนที่คุณไม่ได้ติดต่อสื่อสารแล้ว แต่คุณยังอยากรู้ว่าเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ ก่อนอื่นเรามาดูพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้กันก่อนนะคะว่าพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้เป็นพลังงานแบบไหน และใช่พลังงานของคุณไหม เรามาดูกันนะคะ ห้าไม้เท้า หกเหรียญ เด็กถือถ้วย พลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ในอดีตคุณอาจจะเคยยื้อ เคยรั้งความสัมพันธ์กับใครบางคน จนคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อย คุณเจ็บ คุณปวด และคุณไม่ไหวแล้ว คุณเลยเลือกที่จะปล่อย ปล่อยให้เขาได้ไปใช้ชีวิตของตัวเอง ได้ไปเรียนรู้ชีวิตด้วยตัวของเขาเองโดยที่ไม่มีคุณ และคุณก็ยังอยู่ที่เดิมเพื่อรอเขากลับมา คุณยังคาดหวังว่าเขาจะคิดได้ เขาจะโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้น ถึงแม้ว่าคนคนนี้จะอายุเท่าคุณ อายุแก่กว่าคุณ หรือเด็กกว่าคุณ แต่ความคิดของเขาในวันนั้นในอดีต ความคิดของเขาค่อนข้างเด็กกว่าคุณมาก และยังไม่โต คุณคาดหวังว่าการที่คุณปล่อยมือจากเขาไปในวันนั้น และอยู่ตรงนี้รอเขา เขาจะโตขึ้น เป็นคนที่คิดได้ เป็นคนที่คิดเป็น และพร้อมที่จะเติบโต และกลับมามอบความรักให้กับคุณอีกครั้งหนึ่ง ถ้านี่คือพลังงานของตัวคุณ ไปกันต่อกับพี่หมอนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าในวันนี้ตอนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ ในวันนี้ตอนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับตัวคุณ ราชาถือเหรียญ หนึ่งถ้วย เจ็ดไม้เท้า แปดดาบ The Lover หกดาบ The Hierophant สองเหรียญ เจ็ดดาบ ราชินีถือไม้เท้า ไพ่ใต้สำรับเด็กถือไม้เท้า ความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้นะคะ ตอนที่เขาตัดจบเลิกลากันไปกับคุณ ตอนที่คุณปล่อยมือกับเขา ในวันนั้นเขาไม่เข้าใจว่าทำไมคุณถึงปล่อยเขา ทำไมคุณถึงไม่ยื้อ ทำไมคุณถึงไม่รั้งเขาไว้ ในบางเคสบางกรณีเขาเข้าใจผิดด้วยซ้ำไปว่าคุณมีคนอื่น คุณมีทางเลือกอื่น แล้วคุณจึงตัดสินใจปล่อยเขาออกไปจากชีวิต เพียงเพื่อคุณอยากไปเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ที่ไม่ใช่เขา แต่หลังจากเวลาผ่านไป เขายังตามติดชีวิตคุณอยู่ ถึงแม้ว่าบางคู่อาจจะมีการปิดกั้นกัน มีการบล็อกการติดต่อสื่อสารกันไปแล้ว แต่เขาทำทุกวิถีทางเพื่อจะได้รู้ชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะผ่านทางเพื่อนคุณ ครอบครัวคุณ หรือการแอบมาดูชีวิตคุณทางหน้าบ้านหรือที่ทำงาน เขาทำทุกอย่างเพื่อให้ได้รับรู้วิถีชีวิตของคุณว่าคุณไปเริ่มต้นใหม่กับใครแล้วหรือยัง หรือคุณมีใครใหม่แบบที่เขาคิดไหม สุดท้ายสิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณใช้ชีวิต และสิ่งที่เขาเห็น มันทำให้เขาได้รับรู้ว่าสิ่งที่เขาคิดมันผิด คุณไม่ได้มีใครเลย คุณยังอยู่ตรงนี้ คุณอยู่ที่เดิม คุณยังรอเขา และมันเลยทำให้เขารู้ว่าสิ่งที่ทำให้เขาคิดแบบนั้น เพราะในวันนั้นเขาเอาแต่ใจตัวเอง เขายังโตไม่พอ มันเลยมีเวลา เขาเลยใช้เวลาที่มี มานั่งคิดทบทวนตัวเองว่าสาเหตุไหนที่ทำให้คุณยอมปล่อยมือจากเขาทั้งๆที่คุณยังรักเขาอยู่ และในวันนี้คุณก็ยังรอเขา เขารู้แล้วค่ะ ในตอนนี้ว่าสิ่งที่คุณทำมันคือความหวังดี คุณปล่อยมือจากเขาเพื่อทำให้เขาโตขึ้นทางด้านความคิดทัศนคติ และทำให้เขาตื่นรู้ว่าชีวิตของเขาต้องเป็นยังไงต่อไปด้วยตัวของเขาเอง เพราะคุณไม่อยากไปชี้นำเขา ไม่อยากบังคับให้เขารู้สึกต้องอึดอัดที่ต้องทำอะไรเพื่อใครสักคนหนึ่ง หรือทำอะไรเพื่อคุณ คุณอยากให้เขาทำทุกอย่างด้วยตัวเขาเอง ตัดสินใจเองในทุกๆเรื่อง และเขารู้แล้วค่ะว่าคุณหวังดีต่อเขา ในวันนี้ สิ่งที่เขายังคิดและรู้สึกกับคุณก็คือ เขายังรักคุณ เขาไม่สามารถเดินออกไปจากคุณได้ ในเมื่อเขารับรู้แล้วว่าคุณยังอยู่ตรงนี้เพื่อรอเขา เขาก็มีความมั่นคงในตัวเองแล้วในวันนี้ เขาจะไม่ยอมให้คุณออกไปจากชีวิตของเขา คุณและเขายังจะต้องวนเวียนอยู่ในชีวิตของกันและกัน เขารู้ว่าคุณรอการติดต่อสื่อสารจากเขา และภายในหนึ่งเดือนนี้เขาจะติดต่อคุณมา เขาจะมาบอกคุณว่าเขารู้แล้วว่าสาเหตุไหนที่คุณปล่อยเขาไปในวันนั้น และในวันนี้เขาโตแล้ว เขาโตทางความคิดแล้ว เขารู้แล้วว่าในอดีตเขาผิดพลาดตรงไหน เขายังไม่ได้ทำอะไร และในวันนี้ไม่ว่าจะเรื่องการงาน การเงิน หรือความคิด เขามีความมั่นคงแล้ว เขาจะกลับมามอบความรักมาเติมเต็มความรักให้กับคุณ และทำให้คุณกับเขาได้มีความรักที่สวยงามกันอีกครั้ง ภายในหนึ่งเดือนนี้เขาจะติดต่อคุณมานะคะ นี่คือพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในวันนี้ ต่อไปเรามาดูไพ่ข้อความจากเขาถึงคุณนะคะว่าถ้าเขาบอกอะไรคุณได้ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณในตอนนี้ เราจบกันแค่นี้เถอะ ในอดีตเขาคิดและรู้สึกอย่างนี้จริงๆนะคะ ฉันเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ สิ้นสุดทางเพื่อน ขอโทษที่ทำไม่ดี แต่งงานกันนะครับ อยากบอกว่า อยากบอกว่าชอบแต่ใจไม่กล้า นี่คือไพ่ข้อความที่เขาอยากจะสื่อถึงคุณในวันนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูกันว่า มีธาตุไหนราศีอะไรที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณมีธาตุและราศีดังต่อไปนี้ คุณมีโอกาสตรงกับพลังงานของคลิปนี้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ธาตุดิน ราศีพฤษภกันย์มังกร ธาตุน้ำ ราศีมีน กรกฎ พิจิก ธาตุน้ำ ราศีมีน กรกฎ พิจิก ถ้าใครคิดว่านี่คือพลังงานของคุณ ขอให้รับพลังงานดีๆกลับไปนะคะ พี่หมอฝากรบกวน กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นค่าครูให้พี่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ